ผัดพริกแกงหมูสามชั้นใส่ผักบุ้งไทยค่ะ การจะมาชวนผัดอีกหนึ่งรูปแบบค่ะ รับรองค่ะ หมูสามชั้นจะมีความนุ่ม มีความระมุน มีความหอม มีความลงตัว กินกับข้าวสวยร้อนๆนะคะ รับรองค่ะ จะได้กับข้าวจานบ้านๆจานใหม่ที่อร่อยขึ้นทันตาเห็นอย่างแน่นอนค่ะ ค่ะ จะดีกว่าไหม ง่ายจบครบในช่องเดียว สวัสดีค่ะเพื่อนๆ กลับมาพบกับการช่องดีกว่ากินดินนะคะ มาดูค่ะวัตถุดิบของการนะคะ แน่นอนเลยค่ะ วันนี้ของการเป็นหมูสามชั้นสุขภาพดี เขาแทบจะไม่มีมันเลยนะคะ นี่เลย สามสี่ ขีดนะคะ แล้วก็ผักบุ้งไทยค่ะพริกแกงแดงค่ะ ประมาณ สอง ช้อนกะปินะคะ นิดหน่อย ขิงฝานค่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ว่าการเอาขิงไปทำอะไรกันนะคะ แล้วก็พริกจินดาค่ะ หั่นแฉลบแบบนี้นะ หรือเป็นพริกชี้ฟ้าแดงก็ได้ค่ะ ใบมะกรูดฉีกค่ะ เท่านี้ค่ะ วัตถุดิบนะคะ ง่ายนิดเดียวเองค่ะ มาพลิกกับข้าวจานบ้านๆให้อร่อยขึ้นทันตาค่ะ หมูนุ่มละมุนมากเลยนะคะ กินแบบว่าเต็มปากเต็มคำเลยนะคะ แล้วก็มีความนุ่มมีความละมุนลงตัวที่สุดเลยค่ะ ไปค่ะ ลงมือทำกันเลยจ้า ตั้งน้ำให้ร้อนจ้า ใส่เกลือนะคะ ประมาณหนึ่งช้อนชาค่ะ ลงไปค่ะในน้ำนะคะ ค่ะ น้ำร้อนได้ที่นะคะ อ่า แล้วก็ใส่หมูสามชั้นค่ะ ลงไปต้มนะคะ การจะเอาหมูสามชั้นนะคะ มาต้มก่อนแล้วเอาไปผัดค่ะ หนังหมูนะคะ ผัดออกมาแล้วอะค่ะ เขาจะได้มีความนิ่ม มีความนุ่มนะคะ บอกเลยค่ะ วิธีการนี้เหมาะมากๆสำหรับมือใหม่นะคะเพราะว่าถ้าเกิดเราเอาไปผัดอะการเคยสังเกตจากตัวเองอะหลายรอบละ คือผัดแค่พอสุก พอผัดแค่พอสุกปุ๊บ เกิดหั่นชิ้นใหญ่ๆแบบนี้ด้วยอะ ปกติจะหั่นเป็นชิ้นบางๆอะเนาะ ชิ้นใหญ่ๆแบบนี้ด้วย หนังหมูอะค่ะ เขายังจะมีความแข็งความเหนียว อยากจะให้หมูต้มนะคะ ออกมามีความแบบหอมๆนะ การจะใส่ขิงลงไปค่ะ พอดีการมีขิงเหลืออยู่นะคะ การก็จะฝานๆนะคะ แล้วก็ต้ม ไปกับหมูสามชั้นนะคะนี่ขิงจะช่วยดับกลิ่นคาวนะคะ แล้วก็ให้ความหอมค่ะ ต้มไปค่ะ สักพักหนึ่งนะคะ ให้หมูอะค่ะ สุกนะคะ อีกหนึ่งตัวช่วยนะ ที่การลองทำแล้วเจ๋งมากเลยค่ะ จะทำให้หมูออกมาแล้วมีความนุ่มนะ ให้ใส่น้ำแข็งลงไปค่ะ เนี่ยตอนต้มอะค่ะ อ่า การทำน้ำแข็งเองนะ การก็จะหยอดใส่ลงไปสักประมาณสามก้อนนะคะเนี่ยลองทำดูนะ ถ้าใครยังไม่เคยลองนะ ลองทำดูค่ะ ไม่เสียหายค่ะ บอกเลยค่ะ จะได้ผลลัพธ์ที่แตกต่างอย่างแน่นอนค่ะ ลองใช้ดูเลยค่ะ ต้มซี่โครงหมูหรือใช้เมนูตุ๋นนะคะ ลองหยอดน้ำแข็งลงไปตอนที่ว่าขณะน้ำกำลังเดือดๆอะค่ะ เขาก็จะหยุดนะ หยุดการเดือดสักพักหนึ่งแล้วเดี๋ยวเขาก็กลับมาเดือดขึ้นมาใหม่อะค่ะ แล้วทีนี้ค่ะหมูนะคะ ก็จะมีความนุ่มมากเลยค่ะ ต้องลองนะคะ การจะใช้เวลาการต้มนะคะ สักประมาณห้านาทีอะค่ะ แค่เอาแค่ว่าให้หมูเขา สุกนะคะ พอสุกอะค่ะ แต่ว่าไม่ได้ให้ให้แบบเปื่อยเละไปเลยนะคะ ถ้าเป็นฟองๆแบบนี้ค่ะ ช้อนออกนะคะ จริงๆอะ น้ำอะไม่ต้องใส่เยอะก็ได้นะคะ เพราะว่าสามารถเอาเป็นทำเป็นน้ำซุปเอาไปตอนผัดได้เลยนะคะ ความหวานความหอมอะไรของเขาก็จะยังอยู่ครบนะคะ โอเคค่ะ ประมาณนี้นะคะ พอแล้วค่ะ ปิดแก๊สค่ะ การก็จะตักทั้งน้ำทั้งหมูนะคะ ขึ้นพักไว้ก่อนค่ะ ค่ะ นี่นะคะ การก็พักในส่วนของหมูไว้ก่อนค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทำการผัดกันนะคะ ใส่น้ำมันค่ะ พอประมาณนะคะ พริกแกงกับกะปินะคะ ลงผัดค่ะ กะปิใส่ไปด้วยนะ เขาจะได้เพิ่มความหอมค่ะ แหมหอมชวนกินเชียวค่ะ เนี่ยค่ะ ที่สำคัญนะ ผัดพริกแกงให้อร่อย ที่สำคัญอยู่ตรงนี้เลยค่ะ ต้องผัดพริกแกงให้ได้นะคะ แฟนอ่อนนะคะ ผัดพริกแกงให้เหลืองหอมฉุยเลยนะคะ ถ้าผัดแล้วรู้สึกว่าพริกแกงแห้งเกินนะ เติมน้ำซุปอะค่ะ น้ำที่ต้มหมูนะคะ ลงไปได้เลยค่ะ แบบนี้เลยนะคะ ผัดต่อค่ะ ป้องกันการกระเด็นด้วยนะคะ ค่อยๆทยอยเติมนะคะ แล้วก็ผัดไปค่ะ เนี่ยค่ะ ผัดพริกแกงให้หอมฉุยให้ข้างบ้านนะคะ เขาจามเลยค่ะ <laughs> นี่หอมได้ที่แล้วนะ โหยหอมฟุ้งเลยค่ะ นี่แบบนี้เลย ให้ออกเกรียมๆอย่างนี้เลยนะคะ โอเคค่ะ หลังจากนั้นก็จะเทหมูค่ะ ทั้งน้ำทั้งหมูลงไปเลยนะคะ แบบนี้เลยค่ะ ค่ะ ปรุงรสชาตินะ กันจะใส่น้ำปลาค่ะ สักประมาณสองช้อนนะคะ จะออกแบบเค็มๆหวานๆนะคะ เมนูนี้ค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ ประมาณสองช้อนชานะคะ ลองชิมรสชาติดูก่อนจ้า การของการยังไม่ออกหวานนะ จะออกเค็มๆหวานๆนะคะ ลองปรับแต่งรสชาตินะคะ ให้ได้ตามชอบเลยค่ะ ค่ะ ปรุงรสชาติได้ที่แล้วนะคะ นี่ค่ะ ผักบุ้งค่ะ ที่เราหั่นไว้นะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ การซื้อมานะคะ หนึ่งกรัมสิบบาทนี่เลย นี่ค่ะ เห็นไหม เป็นอีกหนึ่งเมนูข้าวแกงเนาะ ตามร้านข้าวแกงอะค่ะ เขาก็ชอบผัดขายนะคะ นี่เลย แบบนี้เลย ใส่ผักบุ้งค่ะ ใบมะกรูดฉีกค่ะ ใส่ลงไปนะคะ ผัดให้ผักบุ้งสุกเลยนะคะ นี่น่ากินมาก น่ากินอะไรรู้ไหม น่ากินหมูสามชั้น <laughs> แบบชิ้นโตๆอย่างนี้เลยค่ะ อ่า หลังจากนั้นนะคะใกล้จะเสร็จแล้วค่ะ ใส่พริกชี้ฟ้านะคะ หั่นแฉลบค่ะ เพื่อความสวยงามนะ ใบมะกรูดฉีกที่เหลือค่ะลงไปนะคะ โอ้โห ข้าวสวยร้อนๆมาเลยจ้า บอกเลยนะคะ หมูนุ่มแน่นอนจ้า ค่ะคลุกเคล้าสองทีเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ไปค่ะจัดจานเสิร์ฟพร้อมกันค่ะ พร้อมเสิร์ฟจ้า ผัดพริกแกงหมูสามชั้นใส่ผักบุ้งไทยนะคะ นี่เลย ผัดผักบุ้งนุ่มๆนะคะ แล้วก็อร่อยคำโตๆแบบนี้เลยค่ะ ลองทำกันดูนะคะ ข้าวสวยร้อนๆไข่เจียวไข่ดาว รับรองค่ะ หมูนุ่มอร่อยกินเพลินไม่เหนียวให้กวนใจด้วยนะคะ ค่ะง่ายๆค่ะ ฝากเพื่อนกันไว้ด้วยนะคะ หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้การทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ